สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บอลองว่าเราสุขุสุขคน เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะมื้อนี้สาวกุ๊กกะสิมาบอกถึงความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ เมื่อน้องอุ๋งอิ๋งได้ไปเดินตลาดกะเฮ็ดให้ตลาดแตกค่ะพี่น้องตลาดที่น้องอุ๋งอิ๋งเคยไปร้องเพลงเปิดหมวกอยู่อ่าแต่ก่อนเนาะสมัยก่อนที่น้องอิ๋งยังไม่มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ น้องอิ๋งก็ได้ไปที่ตลาดศรีรัตนะเนาะค่ะพี่น้อง เป็นจุดที่น้องอุ๋งอิ๋งน่ะเคยร้องเพลงเปิดหมวกอยู่หันมาก่อนค่ะ คือน้องร้องเพลงอยู่หันเป็นประจำไหมคะจนแม่ค้าพ่อค้าอยู่ตลาดนั้นก็คือหูจักน้องอุ๋งอิ๋งดีเลยค่ะอยู่หันค่ะ แล้วกว่าชีวิตน้องจะมาฮอดทุกมื้อนี้เนาะจักผ่านอิหยังมาแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ไม่ว่าจะผ่านการทั้งดูถูกแหน่ทั้งไปเอาร้องหมอลำบางเทื่อเขาก็ตัดคิวงานแหน่คือจั่งบอสโจเพิ่นได้ลงมือก่อนนั่นแหละค่ะในในคลิปอ่าเฟซบอสโจเนาะค่ะพี่น้องเนาะกว่าน้องสิสำเร็จมาได้ทุกมื้อนี้น้องก็ผ่านเรื่องราวอิหยังมาแหน่เนาะพี่น้องเนาะผ่านมาหลายกว่าน้องสิเข้มแข็งมาได้ทุกมื้อนี้อ่าทั้งเจอดราม่าทั้งอะไรมากมายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็สู้ค่ะสู้มาได้ทุกมื้อนี้แล้วก็น้องก็ อ่าเข้มแข็งเข้มแข็งแล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนั่นแหละค่ะแล้วก็เห็นโมเมนต์ที่ว่าน้องอิงช่วยคุณยายร้องเพลงค่ะพี่น้องร้องเพลงเปิดหมวกน้องอิงน่ารักแฮงน้องอิงย่างผ่านเนาะคุณยายกำลังเปิดหมวกร้องเพลงอยู่ค่ะเนี่ยมันเป็นเหมือนว่ารถเข็นรถอยู่ไหมคะพี่น้องกับกับหลานเพิ่นแล้วเห็นน้องอิงย่างผ่านมาแล้วน้องอิงนั้นผู้ใดก็ฮู้จักเนาะในชื่อน้องอิงเพชรบ้านแพงว่าน้องอิงนี่มีชื่อเสียงมากๆในตอนนี้ก็คือเหมือนดังระดับประเทศละค่ะพี่น้องนั่นแหละค่ะแล้วน้องอิงก็น้องอิงก็เลยคิดพ้อเจ้าของร้องเพลงตะกี้ก็เลยเอาไมค์นำยายมาร้องเพลงอ่าแล้วยายก็ยิ้มไม่หุบเลยแล้วคนมองดูทั้งตลาดก็ยิ้มบ่หุบเลยค่ะแล้วคนเห็นคลิปนี่ก็ยิ้มบ่หุบหุบอีหลีพี่น้องข้อยเห็นข้อยก็ยังแบบว่าโอ้ยคือน้องนี่ เพิ่นบ่เคยลืมไม่เคยลืมว่ามาจากไหนอ่าว่าน้องมาแต่ไส ว่าน้องอ่าอ่ามาจากดินหรือว่ามาจากที่เอ่อน้องเคยไม่มีเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละค่ะน้องไม่เคยลืมลืมตัวตนอ่าของน้องประมาณนี้แหละค่ะถึงน้องจะดังแต่ว่าน้องก็ทำตัวเหมือนเดิมนี่แหละค่ะจะมา เอฟ ซี เพิ่นฮักเพิ่นหลายค่ะพี่น้องเบิ่งเด้อสาวกูมาเปิดโมเมนต์เดี๋ยวยังสิเอาเสียงสดๆน้องอิงที่ร้องอ่าซอยยายร้องเนาะอยู่ตลาดให้ฟังเนาะเดี๋ยวมาเปิดโมเมนต์อ่าคอมเมนต์จังซี่นะที่แฟนคลับให้การคอมเมนต์น้องในทางที่ดียังไงเออแต่ละคอมเมนต์เพิ่นว่าจังใดแน่เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง คนนี้บอกว่าเครื่องเสียงหลักพันอีหลาก็เอาอยู่บ่ลืมดินเคยย่างบ่ลืมทางเคยเดินนี่แหละคืออุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องแม่นค่ะ ผู้นี้เพิ่นบอกถืกค่ะอ่าทำบุญด้วยเสียงอีหลาบ่เคยปล่อยผ่านอ่าเมื่อมีโอกาสคืออีหลากะสิซอยว่าซั่นสุดยอดจริงๆน้องอุ๋งอิ๋งอ่าหล้าน้อยที่อยู่กับยายเนาะที่เพิ่นไปกับยายนั่นก็หัดร้องเพลงเด้อเพื่ออนาคตสิดังคือเอื้อยอุ๋งอิ๋งเพิ่นว่าจั่งซี้อ่าผู้นี้เพิ่นก็เว้าถูกค่ะพี่น้องอ่าอีหลาสุดยอดได้ยินเสียงนี้ออกมาเต็มตลาดเลยว่าซั่นเออเทพธิดาเดินดินของแท้ค่ะพี่น้องยายยิ้มไม่หุบเลยอีหลาส่งความสุขให้ทุกที่ค่ะพี่น้องบ่ได้ส่งความสุขให้แต่อยู่ในตลาดเด้พี่น้องส่งความสุขให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ที่เห็นคลิปนี้ของอีหลานำเด้พี่น้องยิ้มบ่หุบกันเลยค่ะคอมเมนต์นี่หูยกระจายเลยคือเยอะมากเลยใครเห็นคอมเมนต์ใครเห็นน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงช่วยยายในครั้งนี้ค่ะพี่น้องน่ารักสุดๆเลยน้องอุ๋งอิ๋งไปไสมาไสกะเฮ็ดโตน่ารักแบบนี้ตลอดเลยค่ะพี่น้องอ่ะ เอฟ ซี ก็เลยบอกว่าน้องน่ะเป็นหนึ่งเดียวในวงการนะคะอีหลาก็คือน่ารักอีหลาก็คือสิคิดเห็นสมัยอีหลาร้องเพลงตอนเปิดหมวกสมัยยังที่ยังบ่ดังที่ยังบ่ทันได้อั่นมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเพิ่นว่าจั่งซี้เออพอเห็นคุณยายก็เลยซอยคุณยายร้องเพลงเพิ่นว่าจั่งซี้อีหลาสุดยอดอีหลีค่ะอ่าไมค์แบบใดก็ได้อีหลามักร้องเพลงแม่นอยู่ของแท้แน่นอนอ่าสุดยอดอ่าคุณยายยิ้มไม่หุบเลยอ่าทุกคนก็ต้องเห็นค่ะเดี๋ยวสาวกุ๊กจะเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อซุปตาแบบนี้หายากยังไม่เคยเห็นที่ไหนอ่าแฟนคลับคนนี้บอกอีหลามีจิตใจงามอ่าสุดยอดเสียงดีคักอีหลาอ่านี่แหละค่ะแล้วก็คอมเมนต์ส่วนมากก็ส่งหัวใจให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งอืมนี่แหละค่ะตัวตนที่แท้จริงของน้องอุ๋งอิ๋งใครเห็นใครก็รักน้องก็จะทำตัวเหมือนเดิมเหมือนน้องที่ยังไม่ดังเหมือนน้องที่เคยอยู่ยังไงก็เป็นอย่างนั้นและการน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายเนาะเพราะว่าแม่ เอฟ ซี มันก็จะหูอยู่ค่ะอ่าคนดีไปไสก็มีแต่คนรักคนเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งอ่าขวัญใจมหาชนอีหลาน้อยไปไสก็มีแต่คนฮักคนแพงแม่นน้องไปตลาดนี่น้องก็คือสิคิดฮอดความหลังไหมพี่น้องน้องก็เลยไปย่างตลาดอ่าแล้วคนในตลาดก็จำน้องอิงได้เบิดซุคนเพราะว่าน้องอิงก็ไปร้องเพลงอยู่หั้นประจำเนาะพี่น้องเนาะป๊าดตลาดแตกผู้นี้เพิ่นว่าอ่าเป็นหมอลำที่คนขอถ่ายรูปด้วยเยอะที่สุดโอ้โหสุดยอดอีหลีค่ะพี่น้องอ่าผู้ใดเห็นผู้ใดก็อยากถ่ายรูปนำเนาะเดี๋ยวนี้น้องอิงก็ดังระดับประเทศพู้นเนาะคนมีบุญมีแต่คนฮักคนหอมอ่าอีหลีมีบุญอีหลีบุญหลายอีหลีอุ๋งอิ๋งนี่อื สุดยอดอีหลีค่ะพี่น้องเบิ่งเด้อบ่เคยลืมว่าน้องมาแต่ไสนั่นแหละ น้องก็จะเป็นคนอย่างนี้ตลอดนะคะ น้องก็จะเป็นคนน่ารักกับ เอฟ ซี ตลอดแล้วก็บอกฮักพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ตลอด แล้วก็ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่ให้น้องตลอดบ่ว่าจะเล็กจะน้อยบ่ว่าจะซื้อของไปให้เนาะอ่าให้น้องจั่งซี้น้องก็นี่ น้องก็ขอบคุณนี่ยังไงที่น้องไปตลาดนี่ค่ะพี่น้อง
ครับผมบรรยากาศสดๆที่ตลาดอำเภอศรีรัตนะนะครับ มองนี้คือจุดที่อีหลาอุ๋งอิ๋งเคยมาร้องเพลง เปิดหมวกนะครับร้องเพลงแบบเปิดหมวกเนาะแต่ก่อนนะครับก็มาลองอยู่นี่เป็นประจำเนาะนะครับใส่แม่หน่อยอุ๋งอิ๋งร้องอยู่ใส่แต่ก่อน โอ้ทั้งคุณเนาะครับชีวิตกว่าสิมาฮอดมื้อนี้เนาะนะครับ ที่ตรงนี้คือที่ที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มาร้องเพลงเปิดหมวกนี่แหละมากับพ่อไก่นี่แหละนะครับ คนในตลาดก็ฮู้จักเบิดเลยครับฮู้จักหลายนะครับ เพราะว่าน้องเพิ่นเคยน้องเพิ่นเคยมาร้องเพลงอยู่นี่เนาะนะครับ ตลาดก็คือสิแตกคือเก่านะครับ ลักษณะตอนนี้เนาะตอนนี้เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกากว่าๆนะครับ หลังจากมาจากอำเภอกันทรลักษ์เนาะนะครับ
แต่น้องเคยมาของเพลงอยู่ตลาดนี่เด้
ก็เลยแวะตลาดนี่ครับ
แล้วก็ไปดังอยู่อันนี้แล้วน้องก็เลยย้ายมา
แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ไปมองไหนก็ให้การตอบรับต้องขอขอบพระคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งมาด้วยดีเสมอมานะครับ ตลาดอำเภอศรีรัตนะครับ อาหารหวานข้าวของกินของใส่มีหลาย
ที่ตรงนี้คือที่ที่น้องอุ๋งอิ๋งเคยมาร้องเปิดหมวกแม่น้อยเพิ่นก็ซี้ไปให้อ่าคนไทยเบิ่งเนาะว่านั่นแหละอยู่แถวต้นมะม่วงนั่นแหละเพิ่นว่าค่ะ แล้วคนก็ไปขอถ่ายรูปน้องอุ๋งอิ๋งเต็มตลาดค่ะพี่น้องมึงเด้อสาวกุกจะเอาอ่าโมเมนต์ที่น้องอุ๋งอิ๋งไปช่วยคุณยายร้องเพลงเนาะเปิดหมวกนี่นี่ค่ะพี่น้องขออนุญาตคลิปนะคะ
เอาเสือกมัดไว้การมาลองคิดดู อยากมีผู้ใหม่ เราควรอวยพรส่งท้าย ให้เขาโชคดีกับคนไม่สานิสัยบ่ดีเขาหน้าตาดีก็ยังยังนอหัวใจที่จะห่วงหา คือนำอำลำขึ้นหอดให้คำขึ้นหอดแววตา จากเป็นอีหยังปากบอกว่าสั่งก็ยังใจอ่อน ยามสิกิน ส นอนหำฮีหำห้องขึ้นฮอดวังวัง ข่มใจยามใด สิเป็นสิตายใจบ่เชื่อฟัง สร้างมาเป็นตาสั่งแท้น้อหัวใจ นิสัย บ่ดี ขอบคุณค่ะ
นี่ล่ะค่ะ นี่แหละความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋ง น้องจะเป็นยังไง น้องจะมาจากไหน น้องก็ไม่ลืม น้องก็ไม่ลืมที่ที่น้องเคยอยู่ ที่ที่น้องเคย เหมือนเคยผูกพันเนาะอ่ะที่ที่ตรงนี้ ก่อนน้องจะมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่น้องก็มาเคยเคยมาร้องเพลงเปิดหมวกแล้วน้องก็เห็นอย่างเงี้ยนี่แหละค่ะ โมเมนต์ที่น่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องคุณนะ อืมน่ารักอีลูกสาวบ่เคยลืมอาชีพ อ่าบ่เคยลืมกำพืชเจ้าของ ดีใจแทนคุณยายด้วยครับ อ่า น่ารักมาก น้องอิงเป็นคนน่ารักมาก นี่แหละค่ะแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจน้องอิง ด้วยการคอมเมนต์สิ่งดีๆ ด้วยการอ่าสนับสนุนน้องเนาะพี่น้องเนาะหน้าเวทีบ่ว่าจะหน้าเวทีหรือว่าอยู่ทางบ้านจั่งซี้ก็ก็คือพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี น้องอิงก็จะน่ารักทุกคนเลยค่ะบ่ว่าผู้ใดสิเฮ็ดข่าวน้องอิง เพิ่นก็ เอฟ ซี เพิ่นก็มาคอมเมนต์ดีดีให้กำลังใจสาวกุกดีดีตัวค่ะพี่น้องนี่แหละสาวกุกก็เลยอยากนำเรื่องราวของน้องอิงมาฝากพ่อแม่พี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องอยากให้เห็นความน่ารักของน้องอิงเนาะความน่ารักความกตัญญูของน้อง ที่น้องเคยทำมาก็คือน้องก็ทำมาเรื่อยๆ แล้วน้องก็ไม่เคยแบบว่าจะอ่าคือบ่ยิงเนาะดังแล้วก็บ่ยิงคือเพิ่นว่านั่นล่ะค่ะพี่น้องดังแล้วก็บ่ถือโตเออน้องก็เคยอ่าบ่ค่อยบ่มีเนาะสมัยแต่กี้น้องก็บ่เคยมีพอน้องมีแล้วน้องก็บ่ได้ถือโตน้องก็เฮ็ดโตคือเก่าสม่ำเสมอแล้วก็ก็ฮักแฟนคลับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ซุผู้ซุคนจั่งซี้นะแบบว่าก็บ่ถือโตผู้ใดขอถ่ายรูปก็ถ่ายได้เบิดซุคนหั้นนะพี่น้องนี่ล่ะความน่ารักของน้องอิงจั่งว่า เอฟ ซี เพิ่นหลายค่ะพี่น้องโอเคสาวกุ๊กก็ฝากแหน่เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้สาวกุ๊กแหน่เด้อเดี๋ยวมีเรื่องข่าวข่าวดีๆของน้องอิงจะมาเล่าสู่พี่น้องฟังอีกค่ะพี่น้องโอเคสาวกุ๊กก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ